ป้าเงินยัยแท้
เอาเคลื่อนไงเนี่ย เอา พ่อนึกว่าเป็นอันแบบเหมือน
บางๆอันเออ
มันมีสองงานมันมีสองงานมั้งมีสองแบบ
อันนี้มันไม่ใช่
เป็นฟิวเจอร์บอร์ด
มันผัดหรอ
หน้าตาเมีย กวนบ่จะว่าหน้าตา
เออ
คุณนะ
เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้เป็นอะไรนะ
พัดหัวโตครับ เขาคิดว่าเป็นแบบพลาสติกที่เป็นใสๆนะ
เหมือนที่เขาเคยทำมาให้เราอ่ะใช่ไหม
อืม แต่นี่มันก็อลังการดี แต่คิดว่าแบบเป็นพัดที่พัดได้โอ้ยแจกมือเปิดวงได้เลย
เออ แจกวันเกิดไฟก้อนนับแรก
เออมือคอนเสิร์ตวันเกิด คอนเสิร์ตวันเกิดเจอเลย
โอ้ มันเกิดผู้ใดบัดนี้สิ
นี
โอ้ยวันนั้นให่ญ่มันไม่ใช่พัดแบบนั้น
อ๋อมันก็เป็นอันนี้เหมือนคือกันนะ
เออแต่มันก็โชว์นั่นแหละโชว์แบบวันนั้นเพราะเราเอาไปแจกคือทุกคนผิดมา
อ่าอ่า
มือมือวันที่สิบอ่ะ กุมบันฟานเอบีขอนแก่นแต่สิประมาณอยู่เล่าเล่ายี่สิบชีวิตเอาเอากลับจากสามสิบก็ได้
แม่นบ่อายสินข่อยว่าสิลายกว่านั้นอยู่เด้
บอก
ถ้า
ผู้ใดมาผู้นั้นใดครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเอบีเด้
ไม่ ไฟกระตัวก็ได้แล้ว <laughs> ได้ได้แจกขึ้นเราแจกขึ้นเรา
นี่แต่ของแม่เป็นสิของพ่ออยู่ไหน
ของไงอยู่กล้องนี่
บอนี่แม่ น้องยังนี่
จำไม่ได้เขาเขียนไปอยู่เออ
น้องเทพ น้องเทพน้องเทพ
โอ้ยที่พลอยอยู่พี่อันนั้นมีแต่คุณเพชรอันนี้คุณพลอย
เท้าพ่อย
คุณอ่ะ
เอื่นยาวเบิ่งนี่เปียง
คุณอ่ะยางญี่ปุ่น
ใช่ล่ะ แคมแมม
แม่แตน
แม่มาเบิ่งนี่แคมแมมนี่
ของอ้ายมันอยู่นี่แหละอยู่ร่างเดียวกันสิอยู่ทางล่าง เพราะว่าอยู่เบิ้งนี่
อยู่ล่างนี่ไม่ใช่ของน้องเพชรเออนี่นี่ ไล่มันสิหาไล่
อืมนี่เด็กของพ่อเขา
อ๋อเพิ่นเพิ่นแย่งร้ายกันบ่
อืม นี่แม่นี่แม่ก็พอนี่
อันค่าเพิ่นเฮ็ดแคมแมมอยู่ใส่บ่
เห็นตาตา นี่
ปากกันไหม
นี่ลูกไป
ปากเวอร์เวอร์
เฮ็ดแคมแมม